กราบสบายดีสวัสดีครับทุกคน มื้อนี้สิพาไปเบิ่งไปหว่านแหอยู่สวนลูกพี่อีกแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็คือวันหยุดเนาะ นี่จะเป็น อี พี สองเด้อพี่น้องเด้อ อี พี หนึ่งคือเอาลงไปแล้วเนาะ อันนี้จะเป็น อี พี สองเนาะ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเลยว่าสิได้ปลาหรือบ่เนาะ
ได้ค่ะ
เฮาก็เลาะหว่านไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายหว่านบ่ค่อยได้เนาะ เพราะว่ามันน้ำมันหลายแล้ว น้ำมันหลายแล้ว เพราะว่าฝนตกตลอดเนาะ อยู่จังหวัดที่ข้อยเฮ็ดงานนี่เนาะ ส่วนหลายก็จะเป็นปลาคางดำเนาะพี่น้องเนาะหลาย ปลานิลก็มีอยู่ปลาคางดำเนาะ ปลาก็จะเป็นได้แต่ อี พี แรกพู้นแหละเนาะ
เบิ่งน้ำ
อันนี้จะเป็น อี พีสองเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งน้ำนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ อาจจะเว้าบ่ม่วนปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เลาะหว่านแหไปเรื่อยๆเนาะ ตากล้องเราร้อนเนาะ ก็เลยบ่ไปนำเนาะ เพราะว่าอยู่ทางนั้นค่อนข้างจะรก แล้วก็แดดค่อนข้างจะแรง ตากล้องก็เลยขอไปทางนี้เนาะ ขอถ่ายมาฝั่งนี้ โอเค เราก็ว่าโอเคบ่เป็นหยัง ถ่ายไปฝั่งนั้นก็ได้
ฮะ
แล้วก็อยู่ตามเงาพร้าวเนาะ อันนี้ก็จะให้เบิ่งมะพร้าวพร้อม ตากล้องเราก็ <laughs> มะพร้าวลูกพี่ก็เริ่มหลายแล้ว
อืม
เริ่มใหญ่แล้วเนาะ ก็เอาไปกินสองลูก <laughs> หวังว่าเพิ่นคงบ่ว่าหยังติเนาะ โอเค เราก็หว่านเลาะไปเรื่อยๆเนาะ คืออันนี้ข้อยจะเร่งเนาะจริงๆมันมีสิบนาทีเนาะ
ตอนหน้าเพิ่นหลาย
ถ้าบ่เร่งความไวนี่ ข้อยก็เลยเร่งความไวซะ เพื่อให้เบิ่งบ่เพิ่น <laughs> บ่ บ่เป็นการเสียเวลาเนาะ ย้านหลายคนเบิ่งแล้วย้านเสียเวลานะ ข้อยก็เลยเร่งอะ เร่งความไวให้ซะ ให้มันสั้นลงแล้วก็ไวขึ้น
เอาลง
วิดีโอไปไวๆๆ โอเค อันนี้ก็จะเป็นปลานิลน้อยเนาะ บ่มีปลานิลใหญ่เนาะ บ่รู้ว่าปลานิลไปไสหมดเนาะ แต่ส่วนหลายปลามันยังน้อยเนาะ
เอาปาก
บ่ว่าจะเป็นปลากินแลบหรือภาษาไทยเขาจะเอิ้นปลาจีนเนาะ มันยังน้อยเนาะ มันยังน้อย มันบ่ใหญ่ ก็เลย เวลาหว่านนี่ก็จะเป็นปลาเต้นพราบๆๆเนาะ ในบ่อนี่จะมีปลาแบบว่าปลาตะเพียน แล้วก็ปลากิแลบหรือปลาจีนเนี่ย ปลาจิระเม็ด แล้วก็ปลาคางดำ มีทุกปลานะ ว่าง่ายๆซะ คือเพิ่นปล่อยหลายอย่างอยู่เนาะ หลายชนิดอยู่ ปลานอกปลานิลอิหยังก็ว่าไปเนาะ ปลาซัคเกอร์ ปลาธรรมชาติอิหยังก็มีหมด คางดำอิหยังก็หลายเนาะ คางดำหลายส่วนหลาย เพราะว่าคางดำมันออกลูกหลายเนาะ หว่านไปจักเท่าใดรอบแล้วยังบ่ได้ปลาจักโตเลยหนองนี่ ให้เบิ่งมะพร้าวไปนำ มะพร้าวกำลังใหญ่เนาะ ต้นก็บ่สูง โอ้ คักว่ะ คักอีหลีมะพร้าวอยู่เมืองไทยนี่ ต้นบ่สูงก็มีหมากแล้วเนาะ บางต้นนี่ต่ำต่ำ <laughs> มะพร้าวก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมเนาะ มะพร้าวน้ำหอม แล้วก็มะพร้าวกะทิ เถ้าแก่เพิ่นปลูก เพิ่นยังหนุ่มอยู่ เพิ่นก็เลยให้เอิ้นลูกพี่เอาเนาะ อันนี้เราก็หว่านเลาะไปเลาะมาเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ แล้วหว่านทางนั้นหว่านทางนี้หว่านก็
เพื่อนนี่เพื่อน
พึ่งแหน่บ่พึ่งแหน่เพราะว่ามันมีหญ้าเนาะ เขาตัดหญ้าแล้วมันลงไปในหั้นแล้วมันบ่เปื่อยหั้นนะ เวลาเราหว่านแล้วมันติดในแหเนาะ มันก็เลยเฮ็ดบ่ให้แหนี่พึ่งเนาะ นะ บัดใดก็ใส่หม้อยบัดใดก็ใส่หม้อยมีแต่คางดำเนาะ คางดำค่อนข้างจะหลายเนาะ อันนี้เราจะมักมาหว่านบ่อนนี้เนาะ จอบหว่าน อ้าว คิดไว้ในใจว่าต้องโดนแน่ๆ สุดท้ายดึงมาบ่มีปลาจักโตเนาะ เพราะว่าเขาไอเขาเอาหัวอาหารมาเกลือบ่อนนี้เนาะ แต่ว่าบ่มีปลาจักโต เหลือเชื่อเลย รอดไปหมดเนาะ แช่ไว้ว่าเราตึกไว้แล้วก็แช่ไว้ประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีนี่แหละ ก็เลยดึงขึ้นมา อันนี้จะเป็นกอหน่อไม้นะพี่น้องเนาะ
บานนะ
ห่มกอหน่อไม้
จะบาดปะ
ห่มกอหน่อไม้ โอเค ว้ายบ่ได้จักโต
อย่างเอาก็ได้
โพดโพเนาะ เราก็เลาะไปบ่อนเก่าอีกคือเก่า หว่านลงไป โอ้ ติด ติดใบมะพร้าวล่ะ ติดก้านมะพร้าวเนาะ
นั่นก็ดีแล้วโอนให้สองพันเราก็เมื่อมือเปล่าก็ได้ละ กลับไปมือเปล่า
หว่านไปเรื่อย เลาะไปเลาะมาแถวนี้แหละ
ยังไม่ได้ยัง
บาดถูกบาดบ่ถูกนะ ส่วนหลายจะบ่ถูกปลา ปลาก็ถามว่าหลายบ่ก็หลายนะ แต่ว่าบ่ถูก บ่รู้คือกันเนาะ เราก็กลับไปหว่านหม้องเก่าอีกเนาะนี่ ตอนแรกยังบ่ได้หว่านนี่ เพราะว่ามีคนตกเบ็ดอยู่บ่อนทางเขียวๆเนาะข้างหน้า เราก็เลยบ่ได้หว่าน บัดนี้เราก็มาหว่านเบิ่ง เว้ยบ่ได้เนาะ คือหนองตัวนี้จะมีปลากระพง ปลาบึก แล้วก็เจระเม็ด
ปลาไซโล
หลายชนิดอยู่เนาะ ปลาหนองตัวนี้ แต่แต่เพิ่นบ่ให้หว่านเนาะแต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้บ่รู้ ก็บ่ได้ถามเพิ่นแล้วก็เลยหว่านเบิ่ง อะ ปลากระพงว่าสิถูกบ่เนาะ ปลากระพงก็ส่ำสี่นิ้วนี่แหละ แต่ก็บ่ถูกเนาะ บ่ถูก บัดปิดกล้องแบบว่าหว่านแล้วถูกตัวหนึ่งน้อย เราก็หว่านไปเรื่อยๆนะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
แป้ม แป้ม มึงเชียร์เมื่อนะเม็ดนะพี่เม็ดค่ะ
ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเด้อ โอเคนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งคลิปสดเลย
โอ้
สองตัว
มีตัวใหญ่ๆ
เจระเม็ด
ใหญ่ปลาเอาใหญ่ไว้ก็ปลากระแลบนี่เนาะปลากระแลบซ้ำในกว่าเอาเอาไปแกงพอค่ะ